ของความขัดแย้งระหว่างชาติมหาอำนาจที่เริ่มจะส่งสัญญาณเข้มข้นมากขึ้นนะคะระหว่างจีนกับสหรัฐค่ะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐได้มีคำสั่งปิดสถานกงสุลของจีนที่เมืองฮิวสตันที่รัฐเท็กซัสนะคะโดยอ้างว่าสถานกงสุลแห่งนี้เนี่ยถือเป็นศูนย์กลางในการสอดแนมข้อมูลพยายามที่จะล้วงข้อมูลลับจากทางสหรัฐค่ะและล่าสุดนะคะจีนเองก็ออกมาโต้ตอบสหรัฐด้วยเช่นเดียวกันนะคะจีนมีคำสั่งปิดสถานกงสุลของสหรัฐที่เมืองเฉิงตูของจีนเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ขณะที่ในส่วนของกงสุลใหญ่นะครับที่เมืองฮิวสตันนะครับยืนยันว่าจะไม่มีการปิดสถานกงสุลไปจนกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนับจากนี้นะครับแล้วก็รอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่เหตุการณ์เรื่องของการปิดสถานกงสุลแบบนี้นะครับทำให้ความตึงเครียดของชาติมหาอำนาจทั้งจีนกับสหรัฐคุกรุ่นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งและปรากฏว่าวันนี้ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นทั้งจีนและก็ฮ่องกงลดลงไป
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ
ใช่ค่ะส่งผลต่อเนื่องกับตลาดหุ้นมันหลายวันต่อเนื่องเลยนะคะจากผลกระทบเรื่องของความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นนะคะว่าจะมีปัญหาความขัดแย้งรอบใหม่รุนแรงค่ะโดยล่าสุดนะคะกระทรวงการต่างประเทศจีนได้แจ้งต่อรัฐบาลสหรัฐให้ปิดสถานกงสุลที่เมืองเฉิงตูภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนแล้วในวันนี้ค่ะแน่นอนนะคะเป็นการตอบโต้กลับไปยังสหรัฐที่สั่งปิดสถานกงสุลจีนที่เมืองฮิวสตันที่รัฐเท็กซัสไปเมื่อก่อนหน้านี้แถลงการของจีนค่ะระบุว่ามาตรการของจีนเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศบรรทัดฐานขั้นมูลฐานของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและธรรมเนียมปฏิบัติทางการทูตอย่างไรก็ตามไม่มีการระบุนะคะว่าสถานกงสุลสหรัฐจะต้องปิดตัวลงเมื่อไหร่ แถลงการยังระบุด้วยค่ะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จีนสหรัฐในปัจจุบันนี้ไม่ใช่สิ่งที่จีนต้องการให้เกิดขึ้นและสหรัฐเองเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบทั้งหมดค่ะจีนย้ำให้สหรัฐเพิกถอนการตัดสินใจที่ผิดพลาดนี้ทันทีและทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกันกลับมาเป็นปกติด้วย ส่วนนายไฉเว่ยกงสุลใหญ่จีนประจำเมืองฮิวสตันออกมาระบุนะคะว่าเขาจะคัดค้านคำสั่งปิดสถานกงสุลของรัฐบาลสหรัฐค่ะโดยจะยังคงเปิดสถานกงสุลนี้ต่อไปจนกว่าจะได้รับการแจ้งเพิ่มเติมนะคะเขาบอกเลยว่าเดี๋ยวจะคอยดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อถึงกำหนดเวลาเส้นตายที่ทางสหรัฐมีคำสั่งให้ปิดสถานกงสุลแห่งนี้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วค่ะ และเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะรัฐบาลสหรัฐเองก็สั่งให้สถานกงสุลจีนประจำเมืองฮิวสตันปิดตัวลงภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะโดยสหรัฐอ้างว่าสถานกงสุลแห่งนี้นะคะเป็นศูนย์กลางของการสอดแนมและยังขโมยทรัพย์สินทางปัญญาของสหรัฐด้วยในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ระบุนะคะว่าอาจจะสั่งปิดสถานกงสุลของจีนแห่งอื่นเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าการตอบโต้กันทั้งระหว่างจีนระหว่างสหรัฐกำลังสร้างความกังวลค่ะว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่จะเลวร้ายลงไปยิ่งกว่านี้ทันทีที่มีข่าวการปิดสถานกงสุลสหรัฐในเฉิงตูตลาดหลักทรัพย์ทั้งฮ่องกงทั้งจีนเองร่วงลงไปเลยนะคะประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันก็ร่วงลงต่อเนื่องจากหลายวันที่ผ่านมา โดยสถานกงสุลสหรัฐประจำเฉิงตูต้องบอกว่าโอ้มีประวัติยาวนานเลยค่ะ เปิดทำการมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ เป็นศูนย์ที่สหรัฐใช้ในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับทิเบต แล้วก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่มีปัญหาพิพาทกับรัฐบาลปักกิ่ง มีเจ้าหน้าที่ประจำราว สองร้อย คนค่ะ ในขณะที่นอกจากสถานทูตที่กรุงปักกิ่ง รวมถึงสถานกงสุลที่เฉิงตูแล้วนะคะ สหรัฐก็ยังมีสถานกงสุลในเมืองอื่นๆด้วยค่ะ ทั้งที่กวางโจว เซี่ยงไฮ้ เซินหยาง รวมไปถึงที่เมืองอู่ฮั่นด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรามีวิดีโออื่นที่น่าสนใจให้ติดตามรับชมกันอีกเพียบเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมแบบสดๆไปพร้อมกันนะคะ เข้ามาติดตามกันได้เลยค่ะ Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้ยังมีหลายช่องทางให้ติดตามรับชมกันได้ด้วยนะคะ สะดวกและง่ายดายด้วยค่ะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ